สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ก็พวกครับทีมงานสายน้องก็ครับผม
เหมือนเดิม
อาจารย์เสกปือครับเหมือนเดิม
ผมเสียเบียร์ครับ
เออแล้วก็มีนั่งล่ำครับป้ามาขอวันนี้ที่จะถือแล้วป้านั่งล่ำมาล่ำเกี่ยวบนนั้น วันนี้ก็ อุวันฝ่ายน้องไปเนาะ
โอ้ยหัวฉันมันดีมื้อนี้
เสริมมันดีครับอากาศบางดิ่งบางดิ่งยังไง หมองเก้าครับหมองเก้า
ที่เดิมครับ
บ่ได้มากวนมากันบ่ได้มาขอน้องกันเนาะ
ไปมาขอติดภารกิจ
ให้ให้โชคดีจ้ะ
กับเรียนวิชาอยู่
แม่นนะ
เดี๋ยวงวดเดี๋ยวครับไปพี่น้องครับหมองเก้าครับ
ไปบ่ได้ไป
มื้อนี้มาเอาวันศีลนะครับเด้อ เป็นแฟนคลับคอมเมนต์มาว่า สังเกตว่าคันเอาวันศีลยามใดวันโกนยามใดถูกยามนั้น
แม่นนะ
แม่นบ่ เอามื้อนี้ก็จัดตามคำขอครับ วันศีลคักแล้วมื้อนี้
อืม
โอ้ยมี
ทีมงานนั้นป้าแหน่โหลด้วยจ้ะ
มีมีได้เสียว
น้ำผมน้ำผม
งวด
โอ้
งวดวันที่เท่าไหร่ก็จ้ะหายไป
ถึงว่าวันที่สิบหกบ่
หกตัว
สิบหกกุมภาพันธ์
สิบหกกุมภา
โอ้เดือนนี้เดือนดีเลยเดือนนี้
ค่ะ
เป็นเรื่องความรักเลย
เดือนหนึ่งความรักเลยครับพี่น้องเด้อสมหวังเด้อเดือนเด้อ
สองห้าหก
เอ้ยเด็กเสียตัวก็เสียเด้อเดือนนี้
อุ้ยบ่ได้มาขอโดนเนี่ย
งวดที่แล้วบ่ได้มา
เป็นหลงเลย
ฟังเลย ฟังอยู่ว่า
บ่มาเขาบ่มาของวดหนึ่งอะแฟนคลับก็เรียกร้อง
เปิดฟังมา
แสดงว่ามีคนถามอยู่
เรื่องครับตามมาเลย
อืม
เย้
ของงวดที่แล้ว บ่สุยแม่ก็เลยเบิด
โอ้ยผมไม่ได้มันยัง
เบิดกำลังใจ
แต่ก็ตรงเนาะใช่
ครับ
ตรงนี้หลีอะ
ว่าแล้วกันแล้วคิดไปมาเลยว่า
จ้ะ หนูซื้อสามตัว
จังหวะ
เจ้
หนูบ่ได้ซื้อตัด ว่าซั่นนี่ถูกเต็มเต็ม
เอาละมัน
อากาศก็ร้อนหนาวร้อนนะพี่น้อง เดี๋ยวขอเรียกเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปไต่เขียด
เกี่ยวกัน แล้วก็
ยังออกมาเดียงยิงคืนนี่ยัง
ย่างมาแดงยังคือนี่ทุ่มคักทุ่มเนื้อเลยเด้อ เห็นนางเอกทำจังไรเด้อ
ไอ้เอกก็อ้วนวัน
ว่าว่ามีเป็นเมืองง่ายกันเอง
ว้าวมาขวานแล้วเหรอโอ้เอาก่อน
ว้ายมาฝัน
ของรางวัลที่หนึ่งเลยเด้ใส่สุดท้ายมาโหลด
ก็ต้องซื้อฮะ
ไม่ใช่มาล่ำมาเลย
ได้หนูบอกไว้แล้วว่า ถ้าถืออะ
โอ้แข็ง อ๋อเดือนสี่บ้านนอกมันมัน ช่วงนี้วันพระเดือนกลางดับพอดี เออสาธุเด้อแม่ปู่แม่พ่อแม่ยายผู้เฒ่าเอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเจ้าป่าเจ้าเขา ลูกหลานมาเป็นป้าอาศัยขอสุขขอลาภ มาขอสามตัวตรงๆ แต่ว่าทุกข์ยากเนี่ย ว่าเขียนมาบอกว่าเก่าลูกหลานเด้อสา
เอ
ธุ
อ
เอาจริงๆเนาะ
ฟังไหน
ตรงนี้ นี่นะเอามันเข้าแล้วไง เอาไปพี่น้องบ่บอกหลุดขวาหลุดไปครับผมก็ได้ บ่ได้ใหญ่ห่างนี่ ขวากันนุ่งตุงนี่แหละ
เอิ้นเอาโลด
ตรงนี้แล้ว ไปเสียเสียขีดเลย
เห็นบ่ อืม
ใส่ตัวนี้
เอาเด้อบาน
จังเด้อ
เออมาโผดมาพายลูกหลานเด้อ ตรงตรงสามตัวแดงครึ่งออกมาตำตึง รางวัลที่หนึ่งนะ ให้คนได้ซาได้ลือไป
ขี่รถสปอร์ตเด้อเขาเนี่ย
อืม คือ พ่อได้ปลดหนี้ธกสเนี่ย คำข้ออยู่หลอกจอก <laughs> เออพ่อได้ปลดหนี้ธกส
อ๋อนี่ละ นี่หลายมันหลายมันทั่ว
อืม
หลายบ่ตรงน้อยๆเลยเขียนอะไรอย่างเดียวแหละ
อืม แน่นๆเข้าไปตรงกลางโอเค
โอ้ยจริงเลยเอ้ยสัตว์ตัวนั้นผม อ้าวเดี๋ยวหลานไปนั่งถ่าเด้อ เขียนอย่างเดียวเที่ยงเลยตัวนี้ นี่เดาได้ยังเนี่ยเห็นไหมครับเด้อ
มีโตด้วย
จริงเลย ไปพี่น้องครับเดี๋ยวออกไปนั่งถ่ายต่อครับสิบนาทีครับเดี๋ยวไปนั่งเขียนนะครับ
เหี้ย เหี้ย
มาแล้วอ๋อ
น้ำเค็มไหมเนี่ย นี่น้ำคน คน
เอามาขอเอามาของวดเมื่อไรก็งวดใดก็ งวดหนึ่งวันที่วันที่ วันที่หนึ่งวันที่สิบหก
อืม
วันล่าสุดนี่
สิบหก ก่อนปีใหม่ปะ ธันวา
เฮ้ยปีใหม่เขาก็ได้มาขออยู่มันบ่
บ่แล้วปีใหม่ปีใหม่ข้อยกลับบ้าน
เอาเว้นงวดเดียว
เว้นงวด
โอ้ยสิบหกมกรานี่แหม่
โอ้
เว้นงวดเมื่อหันนี่
นี่ไม่เป็นหนึ่งวันที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
เออหนึ่งกุมภาพันธ์บ่ได้มา
โอ้เดือนมื้อนี้ มื้อนี้วันศีลนะครับพี่น้องวันวันศีลใหญ่เด้อ
ชิ้นใหญ่เด้มื้อ เอาเรียงแฮงเลย
วันศีลใหญ่ สิบสามสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
โอ้ว่าเป็นหยังคือบ่แจ้งเปิดไฟบ่แจ้งไป บ่โฟกัสเออ
สามมื้อ
อืม
ไฟบ่แจ้ง
อืม เอาพี่น้องครับ
แต่มือแล้วจ้ามือเหลี่ยมแบบเหลี่ยมวิ่ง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 มามือน่ะสิแบบสุดไหม้ละวัน
สาธุนำกันงวดนี้ อืม
ถือก็ลืมมาร้องเพลงให้เพิ่นเด้อ
มาลองเด้อว่าเดี๋ยวไปไปบนไว้
สักผลงานเพลงไปบอกเพิ่นไว้
อืม
เออไม่บอกไปฟังนำ
แล้วก็ให้แฟนคลับทั้ง ซัดเอโร่
ถาม
ติดตามว่าให้เพิ่นมาร่วมกลุ่มกับเฮาก็ได้มาขอพี่
ถาม
อ๋อ
อืม
มีร่วมกลุ่มอยู่มันมา
ถามว่าม่วนอาหารเด้อพี่น้อง
อืม
แล้วมาอาหารนะครับม่วน
งวดนี้ว่ามัน
ไหม
ว่ามันสิบ่ตำตึงอยู่ดอกงวดเนี่ย
อืม
ดีใจหุ่มๆอยู่
คันถือ
เยี่ยมมุม
คันถืออีหลีกะงวดหน้าก็
อืม
พากันมาหลายหลายแล้วมาขอเลยบัด
อืม
อืม
ก็ของเราก็ออกรายการคือเก่านั่นล่ะจ้ะ พอได้มีคนมาไหว้หลายหลายแหน่
คนขออยู่โรงงานคนอีสานหรือคน คนอีสาน
อั่น
คนไทยคนอีสาน
เพิ่นเป็นคนสระบุรีเราแต่ว่าเว้าอีสานแหม
โอ้ลาวสระบุรี
จ้ะ แม่นลาวสระบุรี แต่บางคนก็
ยวนเด้อใช่ไหมลาวยวน
จ้ะบางคนก็แยกกันจั่ง
ก็สิคือจังแถวหนองแซงนี่แหละ
แสดงว่า
หนองแซงแกงควายนี่มันเว้าลาวเบิดเด้
แสดงว่าประเทศเรานี่มักเลขเบิดตัวนี่
จ้ะ
มักเบิดแหล้ว
อืม
บ้านมักแต่คนอีสาน
อืม
อืม
หนูก็เข้าห้องน้ำอยู่หนูก็สิสมัครน้ำออกเนาะแปรงฟันจั่งว่า เจ้ามาถามข้อยหยัง ก็เลยลืมคาวว่า อือ แล้วเขาก็มาทะแม่งแบบเว้าแบบทะแม่งทะแม่งไว้แล้วคนที่ไปของามเช้าว่าตาลได้เลขหรือยัง หนูเลยสะดุ้งขึ้นมา เอ้า ไอ้ เขาก็เลยบอกว่าวันเนี้ยคนไปขอมานะอิหยังอะ อ้าแสดงว่ามื้อนี้ยามแลงอ้ายต้องโทรมาหนูก็ท่าโทรศัพท์อยู่ อื้อคือมิดมางวดนี้ หนูก็เลยบ่ได้บอกไผ
ลืม
วันนั้น
ลืมมื้อแล้วก็คิดว่าอั่น บ่ว่างกันนำมื้อนั้นก็เลยบ่ได้พามาอืม
งานหลายสองมื้อ
อ๋อแกนวันนี้นะจริงเลย เอาละครับพี่น้องในเวลา สมมาพักวันนะครับแต่ประมาณสิบเกือบสิบนาทีละเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ไป
นะบ่แล้ว
เดี๋ยวครับ
ไป
มันสิเด็กมันสิเด็กก็มันเด็กมือมาเด็กกด โอ้ลมลมเริ่มมาแล้วครับลมเริ่มมาแล้ว
ไปน้องตาล
เออเอ้ยมาแล้ว
เด้อ แดงจังครึ่งว่างวดนี่
โอ้ย
นะมันสิเห็นแรง
แดงครึ่งว่าเนาะงวด
เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ เห็นเอาเด้อ
โอ้ยก็เลยอู้นี่ยังนี่ นี่บ่
นี่เมียมัน
เอ้ยยังมัน
โอ้ยโอ้
นี่ยัง
เอามาเอาได้พี่น้องเอ้ย
แปดนี่
มันก็เป็นเปียกได้ดิ
มันก็เป็นแปด
โอ้ย
หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสี่แปด
หนึ่งศูนย์แปดหรือสี่ สี่หนึ่งเจ็ดตัวบางนี่ดีก็สี่หนึ่งเจ็ดได้ยัง
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
อ่ามัน มันอยู่ในความคิดเราอะ
มันเป็นสี่หนึ่งเจ็ดมันสี่อยู่นี่
อืม
ได้สองตัวได้สามตัว
สี่เลย
สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปดนี่แหละ
นี่ตัว ตัวนี้สิเป็นเจ็ดหรือสิเป็นแปดนั่นนะ
อืม บ่เก็ตกับแปดนั่น
โอ้ย
โอ้นี่เงาแต่ว่า
หรือสิเป็นสอง
นี่เงาจน
เป็นเลขเจ็ดว่ะ
แม่นบ่ แม่นบ่น้องตาลให้หนึ่งเจ็ดบ่
บ่เก็ตกับแปดมันก็เก้านั่น
เออเอาเอาเด้อ
งวด
เอาเลยครับพี่น้องเด้อเรื่องนี้ก็
งวดนี้ก็แม่นใบลอตเตอรี่ก็สิมีสาม
ล่างๆอยู่ครับเพื่อน
มีสี่ มีเจ็ด มีหนึ่ง ค่ะ
สี่เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
เอาละครับบาดนี้
สี่หนึ่งเจ็ดครับ
แต่ว่าสองคู่ก็มีเลขสองกับเลข
อืม ปีหนึ่งเจ็ดนะผมว่า
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนี่ย
มันหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดเนี่ย
เอาแล้วสำนีแล้วเห็นเหรอ
เอาซ้ำนี่นะครับ เออมันมาเด้อปูมันเนี่ย
เคยเห็นนี่ครับ
กันออกตัวนี้ก็อยากได้หยัง
เดี๋ยวให้นางเอกมาลำมาลำให้ฟัง
บนเพิ่นไว้นะ
เดี๋ยวมา
หน่อย
อืม
ลำมา
บอกด้วยนี่
ร้องเพลงให้ฟังเด้อหน่อยเด้อ เมาเหล้าขาวเนาะวันนี้เนาะ เมาเหล้าขาวก็ฟังลำเนาะ
อืม
จ้ะ
เดี๋ยวนางเอกมาแล้วครับเดี๋ยวลอง
ถือ ชุดใหญ่ถือหลาย
หัวหมูคือเก่าละไปเอ้า
เดี๋ยวหัวหมู
เราหายไก่โตหัวหมูน่ะกลับมากินอันเก่าน่ะกินก้อยมื้อนั้นบ่ถือซ้ำ
เออบ่ถือ
ฟังลำไปน้ำจ้ะ
ฟังลำไปนำเดี๋ยวมีโปงแรงเศร้าแล้วมีนางลำนำ
ว่าพี่ลอง
หาอยากได้ผู้กันผู้งามมาร้องให้ฟัง
เออ
ลองเพลงว่าในฟังรถเป็นอาหารในบาทเด้อจ้า
ของหมอลำ ของแท้ได้มารอบนี้
<laughs>
สาธุเอาเด้อ
อา
เอาปิดกล้องให้นะนาง
โอ้มียังเสียบปาก
เด็กตัวนี้
โอ้ย
อืม
เด็กช่องน่ะจำดิบเด้อเจ้า
เอ้ากูจะมาตอกวันนี้
เฮ้ยอย่าไปไปทางนั้น
เอ้า
เอาครับพี่ <coughs> เอาครับพี่น้อง ซ้ำเห็นนะครับตอนนี้ก็
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดได้หนึ่ง
ก็ได้กันหนึ่งสี่แปดน่ะ
สี่หนึ่งเจ็ดตัว
เออสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง
เออ
สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งเจ็ดหรือสี่หนึ่งแปดนะครับพี่น้องมันก็ มันก็ มันก็เป็นเข่าเป็นล่าง
เอา
อืม
เบิ่งเอา
จังสิรวยกันนี่รอบนี้ก็ได้
นี่ยังผู้ใดก็ถือ
ดีใจหูเหมือนที่
ดีใจของภูมิอีกแล้วรอบนี้
แต่ว่าก็มื้อนี้ก็ถือว่าของแท้ครับว่าวันนี้มา
ปันจินไงเนาะ
วันพระใหญ่วันศีลนะครับพี่น้อง เอ๋อมื้อนี้ก็คงสิไว้เพียงส่ำนี้นะครับว่า
ครับนะ
ว่ามันเริ่มเด้อแล้วครับเดี๋ยวก็
เรียกแล้วครับ
คือเก่าแล้วครับพี่น้องถ้ารุ่นนำกัน
ไว้นำกันที่เก่าครับ
ด้วยนำกันผู้ใด
อืม
มักผู้ใดก็เบิ่งเอาแล้วครับตาไว้ตามมันคือว่าน่ะ เดี๋ยวก็สิอวยแล้วครับเพราะว่ามันเริ่มเด้อแล้ว
เรียกแล้ว
แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ คงสิไว้เพียงส่ำนี้ครับฝากติดตามนะครับเด้อ
สายบ้านนอกนะครับกดซับสไครบ์
สายบ้านนอก
กดติดตาม กดไลค์กดแชร์
เป็นกำลังใจให้ทีมงานสายบ้านนอก
ครับ
มื้อนี้ก็วันที่สิบสามครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกอีกสามมื้อ
สามหนึ่งพอดีเลย
มื้ออื่นเหนือวันวาเลนไทน์ครับเด้อผู้ใดบ่มีคู่ก็ เป่าหาเลยครับมื้ออื่นเป็นฤดูการผสมพันธุ์
<laughs>
โอ้บอกเลยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไปเพียงส่ำนี้นะครับมีความสุขกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันซึ่ง
หัวโต